ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับเดินทางมาแนะนำอีกหนึ่งร้าน
ตีตาย ใช่ฮะ
ความอร่อยนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ
ครับ
อยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าสวนอาหารแพบ้านริมน้ำนั่นเอง
ใช่ฮะ
บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับร้านก็เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ1 เดือนเนี่ยร้านเขาจะหยุด2 วันนะ
ครับผม
ก็ไปติดตามแล้วก็ไปดูในเพจว่าเขาหยุดวันไหนกันนะครับร้านเขาตั้งอยู่ตรงไหนครับนี่ครับ
ครับผมใช่แล้วฮะ ตั้งอยู่ด้านหลังวังนารายณ์นะฮะหรือว่าวิ่งเข้าทางวัดเชิงท่านั่นเอง
ร้านนี้เนี่ยนะครับเขาใช้บ้านเก่าของคุณปู่คุณย่าเขาเนี่ยนะครับที่เป็นบ้านทรงไทยริมแม่น้ำลพบุรี
ครับ
ที่ถือว่าเป็นร้านแรกในจังหวัดลพบุรีนะครับ คุณแม่เนี่ยจึงทำเอาเครื่องพริกแกงที่ไม่เหมือนใครนะต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นนะครับมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้ครับเมนูแรกครับ
ครับ
แกงคั่วหอยขมนั่นเองครับผ
นี่ฮะ
มหอยขมของเขาสั่งมาจากตลาดปลาจากจังหวัดอ่างทองเลยนะครับนิกนี
ว้าว
่
เป็นไง
รสชาติดี
เป็นไง ไม่มีกลิ่นเลย ปกติหอยขมเนี่ยจะมีกลิ่
มันจะมีกลิ่นดิน
นดินนิดๆนะ นิดๆอันนี้ไม่มีเลยนะแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือตัวพริกแกงที่เขาใส่เข้ามามันกลมกล่อมแล้วมันก็ละมุนมันอร่อย
ต้องบอกว่าชอบมากเลยนะครับต้องมาชิมด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ
ทำไมครับคุณทำไมครับ
ไม่ไหวแล้วฮะร้อนฮะ
พอเจอเข้าไปหน่อยหนึ่งซาบซ่าเลย
เขาเรียกว่าเหงื่อความอร่อยมันออกมาแล้ว
เอาไปที่เมนูต่อไปครับนิก
จัดไปเลยครับเมนูต่อไปครับเป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงนั่นเองนะฮะก็ใช้เป็นปลาดุกไซส์ใหญ่ครับถูกนำมาย่างแกะเฉพาะส่วนเนื้อนะฮะแล้วก็นำมาทอดจนฟูครับนำไปผัดกับพริกขิงครับแล้วก็พริกแกงสูตรจากทางร้านนะฮะเพิ่มไข่แดงลงไปครับเพื่อเพิ่มความหอมมันให้กับเมนูจานนี้นั่นเองนะฮะเป็นไงปะ
ไข่แดงเพิ่มเข้าไปเนี่ยว้าวขึ้นเลยปลาดุกฟูเนี่ยทอดได้ดี
ทำสดด้วย
แล้วก็พริกขิงเนี่ยมีความลงตัวอย่างมากเลยนะแต่ผมชอบที่สุดก็คือว่าเขานำเอาไข่แดงเนี่ยลงไปเพิ่ม texture ให้มีความละมุนมันมีความแตกต่างจากปลาดุกฟูร้านอื่นๆแนะนำ2เมนูผ่านไปเมนูต่อไปชื่อว่าลาบปลาแรดนั่นเองครับผมเขานำเอาปลาแรดคัดไซส์ใหญ่นะครับไม่ต่ำกว่า8 ขีดนะนิก มาแล่แล้วก็ทอดจนกรอบก่อนนำไปคลุกเคล้ากับน้ำลาบรสชาติจี๊ดจ๊าด ตักให้หน่อยครับ
ขายสูตรไหมครับจะซื้อครับ โอ้โห
<laughs>
อร่อยอะไรขนาดนี้เนี่ย
จริงนะ ไปซื้อสูตรเลย
โอ้ยอร่อยจริงเฮ้ยอร่อยจริง
อนุมัติ อนุมัติให้ซื้อสูตรได้
ถ้าคุณมีโอกาสนะครับหรือว่าได้มาที่ลพบุรีนะคุณต้องมาร้านนี้เลยนะท่านผู้ชมครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะเวลาคุณมาใช้บริการที่ร้านแห่งนี้นะครับอย่าลืมว่าแจ้งมาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับเมื่ออิ่มอร่อยครบ 1,000 บาทรับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นี้ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับมาดูกันช่วงหน้าว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ตีตาย ครับ
ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงหรือเดินทางมาแถบนี้ เผื่อท้องไว้มากินอาหารมื้อพิเศษที่ร้านแห่งนี้ให้ได้นะครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตายจริงๆเลย
ใช่แล้วฮะ ถูกต้องครับ
ร้านนี้ชื่อว่าสวนอาหารแพบ้านริมน้ำครับ
ครับ
บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งอยู่ด้านหลังวังนารายณ์นะครับวิ่งเข้ามาทางวัดเชิงท่าร้านก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ1 เดือนหยุด 2 วันอยากจะรู้วันไหนดูในเพจของทางร้านเขานะครับ
ครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะไปรู้จักกับเมนูตีตายก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากครับจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีครับนิกมีคอร์สดีๆมาแจกให้ใช้แบบฟรีๆครับรอติดตามชมท้ายรายการรับรองได้ว่าคุณได้ไปใช้แน่นอน
แล้วมาที่ร้านแห่งนี้ครับต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูที่ชื่อว่าผัดชาปลาคังนั่นเองครับผ
นี่เล
ม
ย
ความพิเศษของจานนี้นั่นก็คือเขาคัดสรรปลาคังเนี่ย
ครับ
จากตลาดปลาอ่างทองเลยนะ
ทางร้านเนี่ยเขาใช้เป็นพริกผัดฉ่าที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมจะมีรสชาติที่จัดจ้านนะฮะเข้มข้นครับแล้วก็นำไปผัดกับเนื้อปลาคังฮะเนื้อปลาเนี่ยทางร้านเนี่ยจะคัดไซส์ใหญ่นะฮะเนื้อแน่นแล้วก็ก้างน้อยครับผม
โอ้โหอร่อยมากเลยเฮ้ยพริกแกงของที่ร้านเขาเนี่ย ผมว่าเป็นสูตรที่ลงตัวมากๆนะพริกผัดชาของเขาเด็ดมากที่สำคัญใครชิมแล้วถูกใจ
อืม อืม อืม
ซื้อเฉพาะพริกแกงผัดชาเขา
อืม
ก็มีขายด้วยนะไปฝากคนที่บ้านไง
ใช่
เผื่อใครไม่ได้มาก็สามารถเอาไปผัดให้เขาทานกันได้นะครับ
ชอบอาหารที่นี่มากเลยนะมันเป็นรสชาติที่แบบน้องๆหนูๆหรือว่าใครที่แบบเพิ่งหัดทานเผ็ดอ่ะก็ทานได้นะ
ไม่ได้เผ็ดมาก
ไม่ได้เผ็ดมาก ขนาดกินเนี่ยผัดฉ่าเนี่ยปกติกินเข้าไปต้องแบบดิ้นแล้วอ่ะ
ใช่
บอกเลยว่านี่แบบ feel แบบรสมือแม่มันรสมันกลมกล่อมรสมันพอดีมันแบบมัน
สุดยอด
perfect อ่ะ
ไม่ได้เผ็ดโดด
มันดีและปิดท้ายด้วยเมนูนี้ครับชะพูกรอบน้ำปลาหวาน
ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูผัดฉ่าปลาคังมากินให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายโอ้โห
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ มาที่ร้านแห่งนี้ บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ อิ่มอร่อยครบ 1,000 บาทครับ
ครับ
รับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับ
และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีครับกับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายด้วยออกซิเจน therapy นะครับสำหรับผู้โชคดี 10 ท่านแรกที่ดิกบอกไว้นะไปทดลองใช้กันแบบฟรีๆเลยฮะง่ายๆครับจองคอร์สหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับ @aroundtheworld ครับหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada ครับ search ไปที่ herbalhouse_official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @herbalhouse TikTok search ไปเลยครับ Herbal House ครับผม อร่อยขนาดนี้ครับ พ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.